อ่านะครับสมมตินะครับสมมติสมมตินะครับ ดับแล้ว ง่ายๆเลยครับเพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับอ่าสมมุติว่า เราไม่กล้านะครับที่จะจับเราแค่สะบัดนะครับดูสะบัดนะครับ สะบัดก็ดับแล้วเหมือนกันครับ สะบัดนะครับสะบัดปุ๊บนะครับแก๊สนะครับไฟที่เกิดจากปลายท่อก็จะดับทันทีอีกรอบนึงเห็นไหมครับสังเกตที่ปลายท่อนะครับจะไม่มีไฟนะครับจะไฟจะนาสะบัดที่เดียวหลุดเลยนะครับดับทันทีนะครับเพียงเท่านี้ง่ายๆเราก็ทำได้นะครับเพียงแค่ใช้สติอ่าลำดับที่สามลำดับที่สามนะครับหักสายนะครับหักสายหากว่าเกิดขึ้นจริงหักสายปุ๊บ สะบัดด้วยนะครับแต่ยากหน่อยนะครับตัวนี้เพราะว่าสายมันเก่า แต่ก็สามารถทำได้นะครับการปฏิบัตินะครับต้องอยู่ในเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับวันนี้เอามาโชว์ให้น้องๆดูนะครับกับการดับเพลิงด้วยมือเปล่านะครับที่เกิดจาก แก๊สนั่นเองนะครับต่อไปนะครับจะเป็น ไฟที่เกิดจากถังแก๊สโดยตรงโดยไม่มีสายนะครับ ให้น้องๆนะครับสังเกตนะครับดูนะครับ ทุกคนต้องทำได้พ่อบ้านแม่บ้านทำได้นะครับแต่ต้องใช้สตินะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้หากว่าการเกิดนะครับ นะครับให้คลานต่ำๆไปนะครับแล้วก็จับถังแก๊สให้มั่นแล้วก็หมุนนะครับจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่า เดี๋ยวอธิบายก่อน ถังแก๊สนะครับที่เราใช้อยู่ในบ้านนะครับนักเรียนคุณพี่คุณครูนะครับ ถ้าหากว่าตั้งลักษณะอย่างนี้นะครับหากว่ามันไหม้ ให้ทุกคนนะหากมันเกิดขึ้นในครัวนะครับให้ทุกคนตั้งสตินะครับแล้วก็ย่อตัวให้ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็ สายตาจ้องไปที่วาล์วนะครับดูว่าลูกศรปิดไปทางไหนเปิดไปทางไหนนะครับไม่ใช่ตกใจนะครับไปหมุนไปทางเปิดมันก็ที่จะพุ่งนะครับให้ สังเกตนะครับแล้วก็ตั้งสตินะครับ ปิดนะครับปิดถังแก๊สเนี่ยมันจะหมุนมาตามเข็มนาฬิกาเสมอนะครับคำว่าปิดนะครับอ่าให้พี่สรพงศ์สาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเกิดนะครับไฟนะครับจากถังแก๊สในห้องครัวนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ถ้าถังแก๊สนอนอย่างนี้เหรอครับ อ่า ถ้ามันล้มนะครับถ้ามันล้ม ก็ต้องใช้สติเช่นเดียวกันนะครับใช้สติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จับถังตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็ดับ ครับ